สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องยามมื้อเช้ามื้อนี้แดดออกเบิ่งสะออนแดดนำข่อยบ่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาส่งเจสสิก้าเนาะเด็กน้อยก็สิไปโรงเรียนอีกสามมื้อพี่น้องมื้อนี้ฮอดวันพุธพี่น้องปิดเทอมวันพุธเนาะปิดเทอมสองอาทิตย์เด็กน้อยก็สิปิดเทอมอยู่เรือนตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะดอกไม้ก็เริ่มออกดอกเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นดอกต้นไอ้มักเชอรี่ข่อยเนาะต้นมักเชอรี่ปีนี้ก็คิดว่าสวนสิงามอยู่นะเพราะว่าปลูกดอกไม้ไว้หลายไว้หลายนะไปซื้อดอกไม้มาแล้วก็ปลูกค่อนข้างหลายเนาะถ้าเบิ่งกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดมันบ่มีแนวเฮ็ดน่ะนะพี่น้องปีนี้มันบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยพากันหาแนวเฮ็ดหาดอกมงดอกไม้หาเฮ็ดสวนอิหยังจั่งซี้นะปีนี้ก็เอาอาอากาศค่อนข้างจะหนาวมื้อนี้ก็แดดก็จริงแต่ว่าขี้เมฆหลายพี่น้องมื้อนี้เขาว่ามันสิบ่ได้แดดดอกเขาว่ามันสิครึ้มมันออกมาให้ดีใจซื่อๆดอกแดดคราวหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็สิมาเตรียมตัวไปส่งเจสสิก้าเจสสิก้าก็ยังบ่ได้ลงมาอยู่พี่น้อง <laughs> ยังบ่ได้ลงมาอยู่ช่วงนี้ก็อ่าบ่ค่อยได้เฮ็ดช่องภาษาไทยปานใดเนาะเพราะว่ามันมันบ่มีเอ่อเวลานะพี่น้องบ่มีเวลาอันเฮ็ดเวียกอยู่เบิดมื้อเนาะข้อยก็ได้เฮ็ดกับขงกับข้าวแฮ่งวันเสาร์วันอาทิตย์แฮ่งยากนะพี่น้องยากกว่าวันปกติอีกหั้นล่ะจักหน่อยก็สิไปเตรียมตัวให้แมทธิวอ่าไปโรงเรียนได้แล่นอีหลี <laughs> รถมาพอดีได้แล่นได้แล่นค่ะได้แล่นนั่นรถมันมาจอดพอดีนะแล่นไปพอดีพี่น้องเจสสิก้าพี่บ่าอยากแต่นำผมตื่นเช้าขึ้นมาน่ะเพิ่นน่ะเบิ่งแดดโอ้ยแดดพี่น้องเอาซ้อนนำข่อยบ่ฝากเอาจักหน่อยมันสิครึ้มดอกไม้กำลังบานมีสวนอยู่ซ้ำนี่ก็ส้มอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ยไฮเรนเดียซื้อมาสองต้นพอน้องเจสสิก้าว่ามันงามดีเลยสิไปซื้อมาอีกซื้อมาสองต้นสวยงามพามาเบิงอันบักพร้าวเผาบักพร้าวต้มบักพร้าวต้มเขาเอาเขาเอาอันนี้ใส่เขาก็จ่อไว้หูปลอนี่อันนี้อันเขาก็เอานี่เสียบใส่เสียบใส่ไว้วันนี้เวลาเขาสิกินเขาก็ดึงออกวันนี้ก็เอาเอาหลูดหลอดใส่ กระจูดเอาบัน
I know! Matthew, why'd you drink it all? Joking. Mmm. Really good.
อร่อยไหมแมทธิวเอาอีกไหมให้แมทธิวกินอีกไหมเอาจะเอาให้แม่แมทธิวด้วยสิแบ่งกัน
What? I have, I literally had one sip, Matthew. How much did you have?
แมทธิว have two sip
Yeah.
Matthew, I literally have one tinsy sip. Are you being honest right now?
I only, I only had one.
Are you being honest right now?
I had four big ones.
แมทธิว have four come on how many sip you
I had like one tiny one because I was in the middle of a game.
เอาเร็วเร็ว sip เร็ว เร็ว
There's, my mum, there's literally not even half left in the coconut.
โอ้มันเยอะอยู่นะ
It's your fault.
No, I'm not joking.
โอ้ very serious อู้
It's my coconut.
อู้
Matthew! Matthew, that's actually not...
It's dripping.
แม่จะไปผ่ามันอร่อยมากเหรอ
That is so good.
There's a lot, you know.
It's three pound you know that one
Mm.
Why can't you buy two?
ว่ามันแพง
That's six pound, mate.
อืม
Oh yeah. Why didn't you just buy normal?
No more มันไม่อร่อยเห็นไหม อันนี้มัน from Thailand
I'd be fine with normal, so I could have more, but okay. But
เห็นไหมเราซื้อมาจากมาริสันไม่อร่อยก็คือสิแสบนะสูน้ำตาจะไหล แล้วลูก
Can we go back to, <laughs> can we go back to Thailand, please?
The buy from Morrison เอ่อเอ่อ Mark Spencer in Gainsborough
I know, but you get more in Thailand.
อืม เท่าไหร่สิบบาทยี่สิบบาท Here three pound เอาวะ
silly.
คือสิแสบนะสู
Is that you, Jessica?
ไปไหนมาไปทำความสะอาดข้างนอกมาเหรอ
Yeah,
Yeah, we're not going back outside.
and he sprayed water on me and it was really mean.
No, I didn't.
ไปเล่นน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวก็ไม่สบายอีก
No,
Yeah, you.
I did. I didn't. She's lying again.
แมทธิวอลิสมาไหมตอน Friday นะ
Hmm?
อลิสมาโรงเรียนหรือเปล่า Friday
Yeah.
อ๋อ he better ฮะ
Yeah.
เอามาเอามาจะมันดูดคักดูดแน่
Huh?
แม่จะไปผ่าเสร็จหรือยัง I have eat meat inside
Do what? No, there's still a bit left.
It's not fair.
โอ้จะมันดูดคักดูดแน่เอามา
Yeah, Jessica, you've had way more than me.
There's still a bit left. No, I haven't. You've had more than me.
I think แม่เจสสิก้าให้มอนะเจสสิก้า
No! Literally, I,
Yeah, Jessica.
<laughs> I had nothing.
แมทธิว you เออสิเปิดประตูให้ daddy หน่อย daddy จะว่าอะไรกะ
What?
สิกินแล้วก็สิดึกถิ่มเนาะแต่ว่าเขาบ่ดึกถิ่มเขาสิมาพาเบิ่งโอ้ยเจสสิก้าน้ำเหี่ยหมดเลยลูก มันเหลืออยู่
I told you and you were like, hurry up with it.
ไม่ได้น้ำมันเหลือเยอะเลย
That's only a tiny bit. And I literally told you there's a bit left. And that's a bit. If it was in the coconut, and you were like, no, hurry up, it's all your fault, honestly.
Can I break it in half?
เอาเบรกสิ เจสสิก้า
Meat.
อู้เอาซอเอาบวงมาลูกเอาบวงมาช้อนมา
Ooh.
spoon มา
Spoons. A big one or small one?
เอ่อ something can oh maybe เอาเอา knife ดีกว่าเอา knife เออมาต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แม่ทำให้
No one.
อุ้ยมันจะทำอย่างนั้นสินี่ทำอย่างนี้แม่ <laughs> แม่จิว what you doing
Eating it.
แบ่งให้แม่กินด้วย
No. Don't like it.
ชอบไหม
No.
ไปให้เจสสิก้าอร่อย coconut มันก็เป็นอย่างนี้ตัวนี้ยาง coconut เอาไปให้เจสสิก้าเจสสิก้ามาเอาเร็ว
I'll just give it to Jessica. Okay.
เอา fork นะลูกเออไม่กินใช่ไหมไม่อร่อยเหรอมะพร้าวอ่อน
They cycle past with the trolley and then they have the meat stuff I want.
อร่อยไหม
Mm, you can have snacks every day and you don't have to go anywhere to get them.
Yeah, you don't have to go to eat, like, it's just on the street, man. Street food is really good. Remember we had that, like, snack with, like, the things.
What Matthew like in Thailand noodle ฮะ
Mm.
Remember that, like, street food we had?
อืม Have street food many everywhere. Which one you wanna?
I want all of it.
All of it. Milkshakes were good.
What about uh, meatball? Do you like?
Mm.
Mm.
หาเงินเยอะๆ เดี๋ยวแม่จะไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินละอีกนานกว่าจะได้ไป
Mm.
แซ่บแห้งเนาะอร่อยมากเลยค่ะ
Mm, pretty good.
Destroyed.
ไม่ถึงมีโครงการบ้านไหมลูก
No.
เหรอจะแสบเนาะเอาเอาฝากไว้ให้กินนี่พี่หรือยังกะ
No. I think well, I played
อย่าลืมไปซ้อมเปียโนนะลูกเปียโนนะ
two. Should be two.
แมทธิวเมื่อก่อนนี้แมทธิวพูดเปียโน cannot say piano can you
Piano, no, no. Piano, no, no.
I remember that, it was quite funny.
piano
Piano, no.
piano
He'd say it in this really high voice.
Piano.
อืม
Piano.
อืม
Oh, I was playing.
Fall apart.
My hands went.
What's a lawn? What's an aphid?
Do you
I don't what how am I
What
finish it?
supposed to know what
am I doing here? What's
how am I supposed to know what an aphid is?
what's grass? What is this strange thing that feels like wind? Oh, it's air. I don't know.
I'll show you in a minute. You've seen them before at the Green.
Great opportunity for you, just.
I, I just thirty minutes or something.
Really?
But Jessica like it very much. That one. She want to try it.
You want Daddy to proofread it for you?
Um, maybe.
Okay. Matthew, are you writing a letter to the bank maybe? You'd be good at banking, wouldn't you?
Oh.
You'd be the best.
You're good at collecting money and saving it.
Maybe
Obviously that's your area of expertise.
You'll be spending it soon.
Ah!
What do you mean?
How do you know?
Oh my god, you said something you shouldn't have.
เนี่ยออกกำลังกายกับพ่อใหญ่หนาวหนาว